ติดตามกันต่อสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ คุณผู้ชมล่าสุดค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมีการออกมายืนยันแล้วนะคะ ถึงไทม์ไลน์การลงทะเบียนเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ย้ำไทม์ไลน์เดิมค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินรอบแรกนะคะ ก็จะจ่ายเป็นเงินสดทันภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งในวันที่ สิบสอง สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ ก็จะมีการเริ่มแถลงนโยบายนะคะ ยอมรับนะคะว่าก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในการจ่ายเงิน บางกลุ่มก็อาจจะได้เป็นเงินสด บางกลุ่มก็อาจจะได้เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งได้มีการออกมายืนยันนะคะว่ากระบวนการในการดำเนินโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่อนข้างเสร็จเร็วค่ะ ทีแรกก็กังวลนะคะว่าจะเสร็จไม่ทัน ซึ่งตอนนี้ค่ะก็คาดว่าจะจ่ายเงินให้กลุ่มแรกได้ภายในเดือนกันยายนนี้แน่นอนค่ะ และยืนยันนะคะไทม์ไลน์เดิมในการลงทะเบียนเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะสำหรับผู้ที่จะมีการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนก็สามารถลงทะเบียนได้ถึง สิบห้า กันยายนนี้ ซึ่งเหลือระยะเวลาอีกเพียง สิบ วันเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ยังติดอยู่ขั้นตอนที่สอง ก็จะต้องแก้ไขข้อมูลให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สิบห้า กันยายนเช่นเดียวกันค่ะ ในกลุ่มที่จะมีการลงทะเบียนนะคะ ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนตามหน่วยงานที่รัฐบาลกำหนดไว้ สามารถลงทะเบียนได้นะคะในวันที่ สิบหก กันยาค่ะ ถึง สิบห้า ตุลาคม ซึ่งมีระยะเวลาในการลงทะเบียนนะคะ ก็คือ สามสิบ วันเหมือนเดิมค่ะ ในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ กลางเดือนของกันยาก็น่าจะมีความชัดเจนต่างๆ ในรายละเอียดของโครงการนะคะ ออกมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสิทธิ์การใช้จ่ายนะคะ และกลุ่มที่จะได้รับวงเงินก่อน ช่วงนี้ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับข่าวลือนะคะ ที่บอกว่าจะมีการยกเลิกโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ไม่เป็นความจริงนะคะ ทุกคนทางรัฐบาลยังคงเดินหน้าต่อค่ะ